สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการดาวกระเจิงค่ะ และวันนี้ค่ะเรามีข่าวเปิดตัวดาราหน้าใหม่ค่ะ น้องแอนนา ซึ่งเรื่องแรกที่เธอได้ร่วมแสดงนั้น เธอก็ได้ร่วมแสดงกับหนุ่มฟิล์มค่ะ วันนี้เรามีภาพมาให้ชมกันค่ะ ไปดูกันเลย
เดี๋ยว
พี่ฟิล์มมาแล้วมาเร็ว
เดี๋ยว แอนนาน่ารักจังเลย กันกันไว้คอยกันไว้คอยกันไว้
พี่ฟิล์มถ่ายรูปอะไรเนี่ย
ไประหว่างฟิล์มกับแอนนาตอนนี้ถึงขั้นที่เรียกว่าแฟนได้หรือยังคะ
ไม่ครับ เป็นแค่เพื่อนกันเฉยๆครับ
และมีโอกาสพัฒนาเป็นมากกว่าเพื่อนไหมคะ
เอ่อเรื่องของอนาคตก็ยังไม่รู้นะคะ ตอนนี้แอนนาก็เรียกว่าเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะคะ
แน่ใจเหรอคะ
อ๋อถ้าเปลี่ยนแปลงไงเดี๋ยวผมบอกพวกคุณแน่นอนครับ
ค่ะค่ะ
ขอขอโทษครับต้องต้องไปถ่ายละครต่อครับขอบคุณมากครับ คอยกันไว้คอยคอยกันคอยกันคอยกันไว้คอยกันไว้คอยกันไว้
ออกไปจะหาพี่ฟิล์ม
อย่าอย่าครับไม่ได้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 ครับ ดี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  คอยกันไว้คอยกันไว้ คอยกันกันไว้กันไว้กันไว้ โอเค เดี๋ยวอีกสองวันจะมีถ่ายละครอีกสองเรื่องนะไม่ยาก ใช้ไม่น่าใช้เวลาไม่นานแต่ว่าช่วงนี้งานยุ่งนะคอยกันไว้ สามถึงสี่เดือนนี้งานเนี่ยจะยุ่งจะยุ่งหน่อยนะตารางงานเต็มมากเลยเนี่ยพี่พยายามจัดให้น้องได้พักมากที่สุดแล้วนะพี่ขอโทษจริงๆตามมาตามมา เฮ้ยฟิล์มแล้วเดี๋ยวแกจะไปไหนต่อปะเนี่ย
กินข้าวนะกันนา
กินข้าวแอนนาใช่ป่ะ
ถ้าผมไปเองก็ได้
จะไปเองใช่ป่ะระวังนักข่าวด้วยนะระวังปาราซี่สำคัญ
เราด้วย
รีบไปขอโทษคอยกันไว้คอยกันคอยกันไว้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  ฟิล์มรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น รีบขึ้นรีบขึ้น คอยกัน พอแล้ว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 
ค่ะ รู้สึกเหมือนมีคนตามมาเลยอะ
ไม่หรอกคิดมากนะ
ไปเดี๋ยวเปิดประตู
จะรอปะเนี่ย คอนโดก็เข้าไม่ได้
เอออ่ะจะรอรอรอจังหน่อยเอา รอไหม
รออีกแป๊บนึงก็ได้
รอ
เออ รอ
ฮัลโหลครับ มีงานด่วนครับ โอเคครับ ผมไปเดี๋ยวนี้ครับ ไปไปเร็วเขาเร่งแล้ว
เฮ้ย จะมาแล้ว
โอ้อีกแล้วเนี่ยโธ่
สวัสดีค่ะคุณฟิล์ม ไม่ทราบว่าคุณเข้าไปในห้องเรียนสองต่อสองทำอะไรคะ
ไปกินข้าวครับ
แน่ใจเหรอกินข้าวอ่ะ
แน่ใจ
ไม่ใช่แล้วแหละ
เอ๊ะ
กินข้าวนานขนาดนี้นะคะ
เออมึงไม่เชื่อเรื่องของมึงแล้วฮะกูไม่ยุ่งแล้วแม่ง ไม่บอกด้วย ทำอะไรแม่งเรื่องของมึงไป
นี่บอกใช่ไหมกูเขียนเองก็ได้ กล้าด่าฉันเหรอเดี๋ยวเจอดีแน่
เฮ้ย ปิ๊ก นั่ง
มีอะไรพี่
อ่านข่าวนี้หรือยัง
ยังมีแล้ว
หน้าสิบสี่บันเทิง คอลัมน์สอง
เขาเขียนข่าวอย่างนี้ได้ไงพี่
ทำจริงหรือเปล่า
ไม่ได้ทำพี่เห็นผมเป็นคนยังไงเนี่ย
แล้วเขาเขียนข่าวอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
สงสัยเพราะผมไปเหวี่ยงเขามั้งพี่เขาเลยเมคขึ้นมา
แกเหวี่ยงใส่นักข่าว ชิบหาย แต่แกก็ไม่ทำจริงใช่ไหม
ใช่ผมจะไปทำอย่างนั้นผมแค่ขึ้นไปกินข้าวของเขา
เราต้องแก้ข่าวเราต้องฟ้องไม่งั้นมีปัญหา งานสามสี่เดือนข้างหน้า
ได้พี่
cancel หมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ต้นสังกัดก็โทรมาด่า
ผมมีเพื่อนเป็นนักกฎหมายคนหนึ่ง
เพิ่งได้เหรอ
ได้ ได้นะ
โทรนัดเขาเลย ครับเอ่อนักกฎหมายเพื่อนฟิล์มใช่ไหมครับผมนนทวัฒน์นะครับเป็นผู้จัดการฟิล์ม
อ๋อค่ะดิฉันทัศนีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญนั่งค่ะ อ่าฟิล์มไม่มาเหรอคะ
พอดีช่วงนี้อย่างที่รู้ว่าฟิล์มมีข่าวผมเลยไม่ค่อยอยากให้เขาออกที่สาธารณะครับ
อ๋อค่ะได้ข่าวว่าฟิล์มไปทำเขาท้องเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับนักข่าวมัน มันมั่วขึ้นมาครับไม่ไม่จริงเลยครับ
แน่ใจเหรอคะว่าพวกเขาไม่ทำอะไรแบบนั้น
แน่ใจสิครับขนาดภาพข่าวยังไม่มีเลยครับนักข่าวเขียนขึ้นมาเองเพราะงี้ผมเลยมาปรึกษาคุณนะครับว่าต้องทำยังไงดี
อ๋อค่ะคือไม่ต้องห่วงค่ะเพราะเรื่องนี้มันมีประมวลกฎหมายมาตราที่ สี่สองสาม อยู่อะค่ะ ซึ่งเรื่องนี้อ่ะทางฝ่ายนู้นเขาไม่มีหลักฐานอะไรเลยในการที่เขาเอาไว้เขียนเขาขึ้นมา ถือว่าเป็นการเผยแพร่ข้อความที่ฝ่าฝืนต่อความเป็นจริงและยังทำให้ฟิล์มอ่ะเสียหายอีกด้วยโดยเฉพาะเรื่องของงานเพราะฉะนั้นทางนู้นเขาควรที่ต้องรับผิดชอบ
อืม ผม แล้วผมจะ เรียกร้องอะไรได้บ้างอะครับ
ทางเราสามารถเรียกค่าสินไหมทดแทนได้เนื่องจากเรื่องค่าตัวที่เสียไปเพราะถูกยกเลิกงาน
อืม ผมเข้าใจแล้วครับขอบคุณมากนะครับ ผมพอจะรู้แล้วครับว่าผมทำอะไรได้บ้าง จะว่าไปคุณทัศนีนี่หน้าตาคุ้นๆนะครับเหมือนผม เคยเห็นแถวแถวม.กรุงเทพอะครับใช่ใช่คนที่สอน ซี เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดอะไรอย่างงี้ป่ะครับผมเคยเรียนกฎหมายครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอครับผม ผมว่าใช่ชื่อชื่อคุณก็คุ้นๆนะผมว่าผมว่าใช่นะ
เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยผมจำได้เพราะว่าอาจารย์คนนี้สอนดีมากครับผมเลยจำได้ขึ้นใจฮะสอนรู้เรื่องพูดช้าไม่เด็กๆเข้าใจแน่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 ใจนะครับไม่ใช่
อืมผู้จัดการคงจำผิดแล้วอะค่ะ
จำผิดแล้วครับเพราะว่าหน้าตาอย่างนี้ใช่เลยโอ้ มันนานนานแล้วครับแต่ผมจำว่าเขาสอนดีผมเลยจำได้
อืม
โอ้ผมคงจำผิดเองครับช่วงนี้ผมเครียดผมนอนดึกผมดูบอลยูโร
อืมค่ะ
โอเคครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับช่วยได้เยอะจริงๆครับ
อืมอืมค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ดีใจครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการดาวกระเจิงค่ะ แล้ววันนี้เรามีข่าวเด็ดประเด็นร้อนค่ะ คงไม่พ้นเรื่องของหนุ่มฟิล์มกับน้องแอนนาแน่นอนค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะหนุ่มฟิล์มได้ออกไปฟ้องร้องนักข่าวคนนั้นแล้วค่ะ เนื่องจากข่าวที่เกิดขึ้นไม่ตรงกับความเป็นจริงค่ะ แล้วก็ยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนค่ะ ซึ่งนักข่าวคนนั้นนะคะ ได้ออกมาสารภาพแล้วค่ะ เราไปชมภาพกันเลยค่ะ
ดิฉันเป็นคนผิดเองค่ะ ดิฉันเป็นคนกูเรื่องทั้งหมดขึ้นมาค่ะ ดิฉันขอยอมรับความผิดแต่โดยดีค่ะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับบอกอเลย ขอโทษจริงๆค่ะ
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับบรรดานักข่าวนะคะ ในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนก็ควรมีจรรยาบรรณของการเป็นนักสื่อมวลชนที่ดีค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ รายการดาวกระเจิงก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
และสำหรับข้อกฎหมายน่ารู้ในเรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา สี่สองสาม ครับ ผู้ใดกล่าวหรือไขข่าวแพร่หลาย ซึ่งข้อความอันฝ่าฝืนต่อความเป็นจริง เป็นที่เสียหายแก่ชื่อเสียงหรือเกียรติคุณของบุคคลอื่นก็ดี หรือเป็นที่เสียหายแก่ทางทำมาหาได้หรือทางเจริญของเขาโดยประการอื่นก็ดี ท่านว่าผู้นั้นจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่เขาเพื่อความเสียหายอย่างใดๆ อันเกิดแต่การนั้น แม้ทั้งเมื่อตนมิได้รู้ว่าข้อความนั้นไม่จริง แต่หากควรจะรู้ได้ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ นักข่าวคนนั้นก็ได้กู่ข่าวขึ้นมาโดยที่ไม่มูลความจริงแต่อย่างใดครับ ซึ่งทางฝ่ายฟิล์มก็สามารถฟ้องละเมิดทางแพ่งกับนักข่าวคนนั้นได้นะครับ โดยสามารถฟ้องเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน ซึ่งจะเป็นเงินเท่าไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายฟิล์มครับ แต่อย่างไรก็ตาม สุดท้ายศาลจะเป็นคนตัดสินนะครับว่าควรจะจ่ายค่าสินไหมทดแทนเท่าไหร่ครับ แต่ก็ยังเป็นที่น่าสงสัยนะครับว่านักข่าวคนนั้นจะได้รับการยกเว้นโทษหรือเปล่า งั้นเรามาดูในวรรคที่สองกันครับ ในมาตรา สี่สองสาม วรรคที่สองระบุไว้ว่า ผู้ใดส่งข่าวสารอันตนมิได้รู้ว่าเป็นความไม่จริง หากว่าตนเองหรือผู้รับข่าวสารนั้นมีทางได้เสียโดยชอบในการนั้นด้วยแล้ว ท่านว่าเพียงที่ส่งข่าวสารเช่นนั้นหาทำให้ผู้นั้นต้องรับผิดชอบค่าสินไหมทดแทนไม่ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ นักข่าวคนนั้นก็จะต้องรับโทษอยู่ดีครับ เพราะนักข่าวคนนั้นก็ไม่ได้มีส่วนได้เสียใดๆกับข่าวที่ส่งออกมา และหนำซ้ำก็ยังตั้งใจกู่ข่าวนั้นขึ้นมาเองอีกด้วยนะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็หวังว่าจะให้เป็นอุทาหรณ์ รวมถึงคติข้อคิดให้กับนักสื่อมวลชนหลายๆคนนะครับ ว่าเราควรจะมีจรรยาบรรณในฐานะสื่อมวลชนที่ดีคนหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ